อ่ะเรื่องผู้จัดการพลอยตอนนี้แบบประเด็นร้อนแรง
มัน หลายคน
ร้อนแรง
มาก
คาใจมากพี่พลอย
มาก
เออ
ค่ะ
ยังไงคะ
อยากให้
ค่ะ
ทำไมแบบอยู่ๆก็ออกกันมาแบบเป็นแบบชุดใหญ่ ยกแผง
ยกแผงมีใครบ้างอะ
เยอะมากครับพี่
ก็คือมีลีเดีย
ที่ทราบ
มีพลอยมีแอริน
พัตเตอร์แพร
อยาก
แพรวา
วาแอริน
ล่าสุดก็แพรวาพัตเตอร์
ล่าสุดเอาตัวก็ไปด้วยแต่ว่าอยู่คนละที่
อ่า
เดี๋ยวมีอีก
เดี๋ยวมี
แต่ว่าหน้าโปรไฟล์ก็ไม่เหลือใครแล้ว ไม่อันงั้นถามพลอยก่อนว่า
เกิดอะไรขึ้น
ก็ณตอนนี้อย่างที่พลอยสามารถพูดได้นะคะณตอนนี้เนี่ย พลอยแล้วก็ลิเดียแล้วก็น้องๆทุกคนเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะออกมาอธิบายเหตุผลอะไรตอนนี้อะไรเงี้ยขอให้พวกเราจัดการเรื่องนี้เป็นเรื่องภายในกันก่อนมันมีรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะที่เราต้องคุยกันจะต้องปรึกษากันก็อยากบอกเลยว่านะตอนนี้ขอเก็บไว้ก่อนละกันเรื่องนี้แต่วันที่เราพร้อมเนี่ยเดี๋ยวพวกเราจะออกมาอธิบายให้หมดเองค่ะ
แบบพี่พลอยโพสต์เหมือนพี่พลอยบอกว่าเหมือนเป็นการอกหัก
ก็มัน
อกหักมากๆเลย
เรารู้จักกันมานานนะคะคนรู้จักกันมานานน้องลิเดียยิ่งรู้จักกันมานานมากกว่าพลอยอีกอะไรเงี้ยของพลอยก็เป็นแบบ10 กว่าปีอะไรเงี้ยแล้วแบบ เรารักเขาเหมือนคนในครอบครัวเขาก็รักเราเหมือนคนในครอบครัวแล้วเขาก็เป็นคนที่ดูแลพลอยดีให้คำปรึกษาที่ดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพอมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ไม่มีเหตุอะค่ะมันมีเหตุแล้ว พลอยก็รู้สึกเสียใจจริงๆพูดตรงๆว่าเราเสียใจแล้วอกหักเหมือนคนอกหักอะแบบคนผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยมันอันนี้มันก็คือเรื่องจริงค่ะ
ใครเป็นคนที่ไม่เจอก่อนที่แบบประสบปัญหาก่อนเลยว่า อยู่กับพี่คนนี้
มันเกิดเรื่องขึ้น
ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราเจอมาพร้อมๆกันเลย
ถ้าคะ อ๋อน้องเดียเจอก่อนค่ะ น้องเดียเจอก่อนก็อย่างที่ให้น้องเดียน้องลิเดียเขาประกาศก่อนแล้วก็มีการพูดคุยกันพลอยก็เลย เราก็ต้องหาความจริงอะเนาะพอพลอยหาความจริงพลอยก็เจอความจริงพลอยก็ต้อง ยุติก่อนค่ะ
แต่พลอยน่าจะตกใจสุดเนาะเพราะเขาดูแลพลอยมาแบบนานมาก
พลอยว่าลิเดียตกใจสุดค่ะตอนนี้ก็ทุกคนตกใจหมดแล้วค่ะทุกคนเสียใจหมดตอนนี้แอลินก็เสียใจน้องๆทุกคนก็เสียใจอะไรเงี้ย
แสดงว่าทุกคนเจอปัญหาเหมือนกันไม่ใช่แค่ ออกตามกัน
ออกตามกัน
ก็ประมาณนั้นที่พลอยบอกค่ะณตอนมันอย่าไปเดากันเองแล้วคือแต่ว่าตอนนี้พลอยพูดได้แค่นี้อะไรเงี้ยค่ะ
มันจะถึงขั้นตอนของกฎหมายไหมอ่ะต้องใช้กฎหมายเข้ามาช่วยไหมอะไร
ค่ะ ใช่ก็อยากจะพูดอะไรเยอะมากกว่านี้ค่ะแต่ยังบอกได้แค่นี้จริงๆนะตอนนี้ที่พลอยพูดได้แค่เท่านี้เอาไว้แบบเดี๋ยวพลอยลิเดียน้องๆทุกคนขอปรึกษากันก่อนคุยกันก่อนเพราะว่าตอนนี้
แล้ววัน อ่า
มันไม่ใช่พลอยแค่คนเดียวไงคะมันก็มีน้องๆหลายคนขอเราคุยกันก่อนแล้วเดี๋ยววันที่พวกเราพร้อมจริงๆเนี่ยพวกเราจะ ออกมาแถลงแน่นอนแต่ณตอนนี้ขอไว้ก่อนว่าเดี๋ยวให้เราไปจัดการกันเป็นเรื่องภายในก่อนอะไรเงี้ยค่ะขออนุญาต
แล้ววันนี้ยังได้พูดคุยกับทางผู้จัดการหรือผู้จัดการ
ค่ะ
หรือว่ามีติดต่อ
ไหมคะ
น้องโน้ตเหรอคะก็มีค่ะยังคุยกันอยู่ค่ะก็จะเป็นเขาก็จะโทรหาคุณแม่พลอยจะโทรหาพลอยหรือว่าพลอยก็ยังมีการเท็กซ์พูดคุยกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
หรือว่าไม่ติดต่อ
อย่างพอเจอเหตุการณ์เขามีได้มาขอโทษหรือแบบอะไรกันก่อนหน้านี้แล้วไหมคะ
ค่ะ
อย่างปัญหาที่เกิดขึ้นถ้าสมมติเขาได้มาขอโทษหรือได้มาคุยอะไรกันก่อน
คือน้องเขาพยายามโทรมาหาค่ะแต่ว่าพลอยยังแบบ
ไม่พร้อม
ใจ ใจมันแบบ <laughs> เออมันแบบไม่อยากร้องไห้อะเอาตรงๆแต่ว่าก็คือก็เขาก็เท็กซ์มามีการขอโทษก็มีแต่ว่า
ยังอกหักอยู่
อะไรที่มันถูกต้องเราก็ต้องทำให้มันถูกต้องอะค่ะ
เหมือนคนก็เดาว่ามันเรื่องของผลประโยชน์เรื่องเงินเกี่ยวด้วยไหมคะ
ก็ถึงบอกไงว่านะตอนนี้พูดได้แค่นี้เอง
เออ
เขามีขอโอกาสไหมคะพี่พลอยขอโอกาสแก้ตัวหรือว่าขออธิบายชี้แจงอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ มีค่ะ มีค่ะแต่ว่า สิ่งที่พวกเราเห็นมันก็ อีกเรื่องนึงอะค่ะ ค่ะ
กับความ
อย่างนี้ในอนาคตมันจะมีโอกาสกลับมาพูดคุยหรือว่าร่วมงานกันได้
คือตอนนี้ที่คุยกันนะคะแบบเอาตรงๆว่า ความสัมพันธ์ในเรื่องของพี่น้องที่เรารู้จักกันเนี่ยเรารู้จักกันมายาวนาน จะให้มันตัดเลยเนี่ยมันยากที่จะตัดความสัมพันธ์เพราะว่าความรักที่มีให้กันมันก็มีให้เยอะแต่ในเรื่องของ หน้าที่การงานเนี่ยมันจำเป็นต้องยุติจริงๆส่วนเรื่องว่าอนาคตเนี่ยเราจะ คุยกันกลับมาได้เหมือนเดิมไหมวันนี้พลอยตอบไม่ได้มันให้เป็นเรื่องของอนาคตแต่ถ้าถามว่าวันนี้ยังคุยพูดคุยกันไหมเราก็ยังพูดคุยกันอยู่มันมีเรื่องราวที่เราต้องคุยกันอยู่แต่แม่พลอยไม่ได้แบบถึงขั้นแบบ มีความรุนแรงหรือมีอารมณ์มีอะไรกับเขาเพราะตอนนี้มันเหมือนแบบเราแบบ วันแรกเราเหมือนเราอ่อนปวกเปียกกลายเป็นของเหลวอะนึกออกแบบมันแบบอ๋อ ทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือเดี๋ยวให้เป็นขั้นตอนของการพูดคุยกันไปตอนนี้ถึงบอกว่าเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่เมื่อนั้นทุกคนก็จะออก
อ่า อ่า
แล้วตอนนี้
มาพูดเพราะพลอยเป็นคนเดียวพลอยพูดเองพูดแทนทุกคนไม่ได้ค่ะ
แต่ในสิ่งที่ลิเดียโพสต์หลายคนบอกว่าลิเดียค่อนข้างที่จะเสียใจมากกับทาง part ที่เขาโพสต์อะไรอย่างเงี้ยเขาลิเดียเขาเสียใจมากแค่ไหน
ตอนที่ได้คุยกัน
hurt หนักนะ
ใช่ใช่เพราะดูจากสิ่งที่เขาโพสต์มันดูแบบ
สิ่งเขาโพส
ตัวอักษร
เขาก็ไม่ได้โพสอะไร hurt มากนะมีแต่พลอยเนี่ย <laughs> เขาก็เสียใจน้องแค่เสียใจละค่ะน้องเขาก็ตกใจเสียใจ
แล้ว
พี่พลอยเสียใจเสียดายแบบความสัมพันธ์ที่แบบก่อนหน้านี้มันเคยดีอะไรอย่างเงี้ยวันนี้มันไม่มีแล้ว
แน่นอน อ๋อยแน่นอนค่ะแต่ไม่ได้บอกว่าวันนี้ไม่มีแล้วก็วันนี้เราก็เหลือความสัมพันธ์เป็นแค่เพื่อนแล้วก็พี่น้อง อยู่แต่เรื่องงานพลอยต้องยุติแต่มันจะมีอะไรมาให้พลอยยุติความสัมพันธ์เป็นพี่น้องไหม มันก็ต้องหา ค่ะ
มันมีค้างงานค้างอะไรที่แบบเอ้ยเราต้องมา
ต้องเกี่ยวพันกับเขา
ที่จะต้อง
คุยกันต่อ
อยู่ไหม
คุยค้างกันไว้
ตอนนี้อะค่ะก็มีนะคะเขาก็ส่งมาให้พลอยหมดเลยว่ามีงานแบบครั้งแบบเป็นละครเป็นซีรีส์เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็
ที่รับกันไว้
รายการใช่ก็ส่งเขาก็ส่งต่อให้พลอยก็แบบ สร้างไลน์แอดแบบเชอร์มัน Official อยู่แต่ว่ายังเซ็ตระบบไม่เสร็จทำไม่เป็น
กลายเป็นว่าตอนนี้ก็คือพี่บอย
ชีวิตหลังจากนี้ของ
ชีวิต
ดูแลคิวเองอะไรอย่างเงี้ยนะ
พี่พลอยจะเป็นยังไงครับตอนที่ต้องมา
ค่ะ
ต้องดูแลตัวเองแล้ว
รับงานเองอะไรอย่างเงี้
ก็เอาตรงๆนะคะชีวิตรับงานเองเคยรับงานมาแล้วช่วงหนึ่ง ช่วงแบบ 4-5 ปีอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงที่เหนื่อยมากที่ต้องดิวเรื่องสัญญาโฆษณาอะไรเองเพราะว่าพลอยไม่ยากหรอกเพราะพลอยไม่ได้งานเยอะขนาดนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้งานเยอะมันขนาดนั้นแล้วแต่คิดว่าเราเคย handle เรื่องพวกนี้ได้เพราะว่าพลอยก็คงน่าจะจัดการเรื่องพวกนี้ชั่วคราวไปได้ก่อนแต่ว่าอนาคตข้างหน้าก็ ถ้าใครอยากดูแลพลอยก็สนใจนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพลอยก็ตอนนี้ก็คงต้องขอดูแลชั่วคราวไปก่อน มันยังแบบ มันยังสะดุดไปหมดเลยตอนนี้ก็คือแบบ
ต้อง reset ตัวเองระบบตัวเองด้วยใช่ไหมครับ
ก็ระบบตัวเองก็คือระบบที่เราต้องดูแลตัวเองเนี่ยแหละค่ะมันก็จะวุ่นวายหน่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แอบกลัวเรื่องว่าจะเอาใครมาทำงานต่อจากนี้ไหมคะพี่พลอย
ผมพลอยไม่ คือ ที่ทำแล้วไม่เคยมีปัญหาเลยในชีวิตก็คือการดูแลตัวเองแต่การดูแลตัวเองเนี่ยเราต้องไปชนกับลูกค้าเองต้องไปคุยกับคนเองต้องเจอความปวดหัวเองอะไรเงี้ยซึ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราเหนื่อยเราไม่อยากนักแสดงไม่อยากจะ เจออะไรแบบนี้บางทีเราเลยต้องหาคนที่มาเป็นผู้จัดการเป็นผู้ที่ว่าดูแลผลประโยชน์ ของเราคุยให้เราทำงานกับเราทำให้ชีวิตของเราก้าวหน้าอาชีพเราก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ยต้องมันอันนี้คือหน้าที่ของผู้จัดการแต่ว่าณตอนนี้คือยังไม่รู้เพราะว่ามันก็ไม่ได้หาใครมาดูแลได้ง่ายๆใช่เพราะว่าความเชื่อใจกับความซื่อสัตย์นี่เป็นเรื่องที่พลอย ให้ความสำคัญค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยพลอยไม่อยากแบบ ที่ผ่านมามันเหนื่อยอะที่เราต้องแบบเจอแล้วเปลี่ยนเจอแล้วเปลี่ยนเจอแล้วเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันเครียดอะค่ะ
มันกลัวไหมกับกลัวการให้ใจกับการไว้ใจคนเนี่ยที่จะต้องเข้ามาในชีวิตเรา
หลังจากนี้
อ๋อ จริงๆแล้วไม่ตอนแรกอะมันไม่กลัวหรอกเนอะเราก็ดูอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ นานๆไปมันอยู่มันผูกพันเนอะมันเชื่อใจกันอะไรเงี้ยมันก็จะให้ไปเองอะไรเงี้ยโดยตามธรรมชาติค่ะ นะคะ
ก็คือรอให้มันเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วทุกคนจะออกมา
รอเคลียร์กันก่อน
อธิบาย
นะ
ด้วยความ
อ่ะอยากบอกอะไรแฟนๆที่เป็นห่วงไหมคะหลาย
เออ
อ่าใช่
คนก็เป็นห่วง
เพราะมันค่อนข้างที่เขาเป็นห่วงความรู้สึกเราหมด
ผลกระทบเยอะ
เออ
ก
คนก็คาดเดาไปเรื่อยๆต่างๆนานา
็ ก็เข้าใจอะค่ะก็ตอนนี้ก็คือขอบคุณคนที่เป็นห่วงแล้วก็ขอบคุณคนที่อยากรู้คนที่อยากรู้ก็รอหน่อยละกัน <laughs> อย่าเพิ่งอะไรมาก <laughs> แต่ว่าเอาเป็นว่า บอกไว้เลยว่าขอก่อนเดี๋ยวขอให้ พลอยเองทุกๆคนน้องๆทุกคนเราปรึกษากันภายในก่อนเราจัดการเรื่องของเราระบบภายในก่อนให้เรียบร้อยแน่นอนถ้าเราพร้อมที่จะออกมาพูดเราออกมาพูดอย่างแน่นอนแต่ณตอนนี้เรายังไม่พร้อมที่จะพูดค่ะ
รูปแบบแบบรวมตัวกันแล้วแถลง
ลงตัวแบบ comedy ค่ะรอเล่นเอ้ย
เออเขา
แต่เมื่อกี้พลอยบอกว่ายังมีอีก
หลายๆคน
วันนี้เก็บประกาศไปกี่คนแล้วอะ
วันนี้พัตเตอร์ค่ะ
วันนี้สองกับแพรวา
พัตเตอร์แพรวา
แพรวาต่อมาอีก
เหลือ
<laughs>
แพนเค้ก
แม่เป้ยยังไม่ออก
ติช่า
ปีชา
ติช่าแพท
ลิลลี่
ลิลลี่ชิน
แต่ชินประกาศไปแล้ว
ชินประกาศแล้ว
ก็เหลือติช่าลิลลี่
ก็เชิญดูไทม์ไลน์ใน feed Instagram ได้เลยค่ะ
พี่พลอยคะอย่างหลาย ๆ คนเขาก็จะยังสงสัยว่าจะเกี่ยวพันกับอดีตผู้จัดการของพี่แมทที่เป็นข่าว
คนเดียวกัน
ล่าสุดไหม
เรื่องเดียวกันหมายถึงว่า
ไม่
ฮะ
เรื่องเดียวกันไหม
ที่ชื่อ
เรื่องสอดคล้องกันไหม
มันเกี่ยวพันกันไหม
เกี่ยวอะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาโยง
หลายคนก็โยง
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้ตามคืออะไรอ่ะ
มีนักเรียนหลายคนเขาบอก
เดี๋ยวก่อนเล่าก่อนเล่าก่อนสิยังไม่รู้เรื่องเล่ามาสิ
นักแสดงไปแจ้งความที่แชร์
เวลา
คุกคาม
นักแสดงในสังกัด คุกคามทางเพศนักแสดง
อ้าวอันนี้ไม่รู้แล้ว
คนเขาก็เลยโยงว่าเอ๊ะมันเกี่ยว
คนก็เลยเอามาโยงว่าเป็นกรณีเดียวกัน
เกี่ยวข้องกันไหมเกี่ยวเรื่องกันไหม
จริงๆมันคนละเรื่องกัน
ว่าโน้ ตไปลวนลามเด็กด้วยเหรอ
ไม่
ไม่เกี่ยวใช่ป่ะ
เกี่ยว
บ้าอันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยว
ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะคะเพราะเขา คือมันเป็นเราพวกเราอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วคือ เราก็อยู่ด้วยกันมาตลอดแต่ว่าโน้ตกับแซมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเขาอยู่กันคนละเรื่องโน้ตเขามีบริษัทมีงานของเขาไม่เกี่ยว
คนบริษัท
ตกใจเลย
อันนี้คือคนละกรณี
คนละ
คนละกรณีค่ะไม่
กัน
แค่มัน
เกี่ยวไม่เกี่ยวแน่นอน no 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 no
เกิดเรื่องในเวลาเรียกกันได้เรียกกัน
เอาเหรอเชียร์ละ
แต่แค่เวลามันช่วงเวลาเดียวกัน
มันเป็นจังหวะที่จังหวะเดียวกันเลยคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ
จังหวะใกล้จังหวะเดียวกัน
หลายคนก็เลยนึกว่า
มันข้องเกี่ยวอะไรกัน
เกี่ยวเนื่องกันหรือเปล่า
แค่นี้ก็ปวดหัวแล้วยังมีอีกเหรอเนี่ย แค่นี้ก็ปวดหัวแล้วนะเนี่ยแย่แล้ว
โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ
สงสัยแค่นี้นะคะ
ขอบคุณนิดนึง
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูป
ค่ะ
พี่พลอยอินเสิร์ตสวยๆค่ะ